สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอิสานสะใภ้เกาหลีนะคะ วันนี้เอื้องไม่มีคลิปมาสอนนะคะ แต่จะเป็นคลิปที่เอื้องทำงานอยู่นะคะ วันนี้ผู้ช่วยของเอื้องไม่อยู่เป็นวันหยุดของเขา เอื้องก็จะมาดูแลคอกหมูขุนนะคะ คอกนี้เป็นหมูป่วย หมูป่วยที่มารวมไว้ในในคอกนี้คอกเดียวนะคะ วันนี้มีตายอยู่สองตัวนะคะ เอื้องก็จะมาดึงหมูตายออกจากคอก ดึงยังไง เดี๋ยวดึงให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า เอาเหล็กเกี่ยวแบบนี้นะคะ เหล็กเกี่ยวแล้วก็ค่อยๆดึง ดึงออกมานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาในเกาหลีแล้วนะคะ เป็นเพื่อนๆคนไทยที่ต้องการทำงานฟาร์มหมูนะคะ สามารถทักเอื้องเข้ามาได้ทั้งใน ไลน์ แล้วก็ใน YouTube นะคะ มีงานฟาร์มหมูให้เพื่อนๆทำเยอะแยะเลยนะคะ เป็นงานฟรีนะคะ ถ้าใครไม่มีรถไปเอื้องบริการขับแท็กซี่นะคะ เอื้องบริการเป็นแท็กซี่ให้นะคะ มีงานให้เพื่อนๆทำเยอะเลยสำหรับงานฟาร์มหมูนะคะ เอื้องก็จัดหางานให้ฟรีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเกาหลีแล้วเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยเอื้องก็ช่วยไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เข้ามาแล้วไม่มีงานทำสอบถามงานฟาร์มหมูทักเอื้องมาได้เลยนะคะ อ่า ดึงหมูตายตัวที่สอง ตัวนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ มีคนถามว่าทำไมคุณเอื้องทำได้ อุ้ยงานฟาร์มหมูเนี่ยคุณเอื้องทำได้ผมก็ทำได้เหมือนกันนะคะ พูดแบบนี้เยอะเลยนะคะ มันเป็นงานที่เอื้องถนัดนะ เอื้องเป็นคนลุยๆนะคะ เวลาเราทำงานเราก็ต้องลุย เวลาเที่ยวก็เที่ยวกินคือกินอะไรประมาณนี้ บางคนเห็นเอื้องทำแล้วคิดว่างานฟาร์มหมูมันง่าย พอเข้ามาทำแล้วทำไม่ได้แบบนั้นก็มีนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะคะ สู้ๆเท่านั้น <laughs> อ่า เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมานะคะ เอื้องก็จะดึงออกมารวมไว้ที่หน้าคอกนะคะ ดึงออกมารวมไว้เสร็จแล้วก็จะไปเอารถตักนะคะ ขับรถตักมาแล้วก็ยกขึ้นรถตัก เอาไปฝังใส่ขี้หมูไว้นะคะ ถ้าไม่ฝังก็จะยกเข้าเครื่องอบนะคะ เข้าเครื่องอบแล้วก็แห้งออกมาเป็นปุ๋ย เหมือนคลิปเก่าๆที่เคยลงไว้ตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ไปค้นดูคลิปเก่าๆของเอื้องได้นะคะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่หน่อยนะคะ เอื้องดึง เอื้องทำได้ทุกอย่างในฟาร์มนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงว่าผู้หญิงตัวผอมๆทำได้ไงนะคะ มันเป็นความสามารถเฉพาะทางเรามั้ง ถนัดทางนี้นะคะ ไม่ ไม่ถนัดเป็นคุณนายนั่งโต๊ะแบบนั้นไม่ค่อยถนัด บางคนว่าเออได้สามีเกาหลีทำไมคุณเอื้องทำงานลำบากจัง ไม่ไปเป็นคุณนายเปิดร้านอาหารอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่ทางของเอื้อง เอื้องชอบแบบนี้นะคะ เหลืออีกตัวนึง เดี๋ยวเอื้องไปเอาอีกตัวนึงมาก่อน คลิปนี้ยังไม่มีอะไรแนะนำนะคะ ช่วงนี้เอื้องก็งานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสอนเพื่อนๆ มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะแยะเลย เอื้องก็พยายามจัดหาเวลาอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็อ่านหนังสืออยู่นะคะ กำลังอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมโอนสัญชาติเป็นคนเกาหลีนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยววันไหนว่างๆจะทำคลิปสอนลงเพิ่มเติมให้นะคะ ค่ะ ดึงครบเสร็จแล้วนะคะ จบคลิปพอดี ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ